ว่า คือเอาง่ายๆว่าจะแปลงเป็นถ้าเป็น MOSFET ก็คือ J นะครับแปลงเป็น J อย่างเดียวนะครับ จะไม่มี K นะครับ แปลงเป็น J อย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะตัดวงจรชุดนี้ออกนะครับก็คือ เป็นคล้ายๆวงจรไบอัสนะครับ ผมจะยก R ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เป็น R 220 โอห์มนะครับตัวนี้นะครับ แล้วผมจะเอา R 100 โอห์มนะครับ ผมจะต่อ R 100 โอห์มมาใส่แทนนะครับตัวนี้จะมาลง เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็ใส่ MOSFET นะครับก็คือ
คิวคิว
MOSFET เบอร์ 10P20 นะครับ สำหรับ MOSFET ตัวนี้เป็น MOSFET PNP นะครับ 10P20 ก็คือตัวใหม่นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น PNP เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมจะทำเป็น J อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ตอนแรกเป็น J กับ K นะครับผสมนะครับ นี่นะครับก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวบัดจีขานะครับบัดจีขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลงวงจร อีกนะครับไม่ใช่ทำ ไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะ MOSFET นะครับต้องแปลงวงจรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่างออฟซาวนะครับบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ออฟซาวแอนด์เทเลโฟนนะครับ
ซาวไปเรื่อยๆ
ซาวไปเรื่อยๆครับ นะครับเพราะว่า คือ ปกติแล้วตัวนี้ก็เป็นไฟบวกนะครับ เป็นตัว ป้อนไฟบวกเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวป้อนไฟบวก แต่นะครับ เราจะตัดขาเราจะตัดไฟบวกออกนะครับ ซึ่งเราจะเอาไฟบวกมาป้อนที่ขาซอสนะครับก็คือขา ตัวถังนะครับ เราจะย้ายนี่คือไฟบวกนะครับตัวนี้ไฟบวกก็คือต่อตรงนี้นะครับ แต่เราจะย้ายมาต่อตรงนี้นะครับ จุดนี้คือจุดที่ไปเลี้ยงวงจรนะครับ ตัวนี้ไฟบวกเราจะต่อสายนะครับจากจุดนี้นะครับอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็คือวงจรเขาก็ได้โยงสายครับเป็นจำมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ จะเอาไฟบวกเข้าไปเลี้ยงจุดนี้นะครับแต่ ผมจะเอาไฟบวก จากสายนี้มาป้อนลงที่ ที่ขานี้นะครับก็คือขาตัวถังนั่นเองนะครับ แล้วจุดนี้ก็ เป็นไฟบวกเข้าไปเลี้ยงเหมือนกันแต่ไฟบวกผมจะต่อสาย จากเส้นนี้มาหาจุดนี้นะครับ จุดที่จะเอาไฟบวกมาเลี้ยงนะครับ ก็คือต่อเข้าหากันได้เลยนะครับสองจุดนี้นะครับ นี่เป็นแผ่นวงจรเครื่องขยายทั่วๆไป หลังจากเราลอยเสร็จเรียบร้อยนะครับฝั่งทางขา drain นะครับ ตัวนี้เป็นขาซอสนะครับ ตัวนี้เป็นขา drain ขา drain นี่จะเป็นสายลำโพงนะครับ ตอนแรกตัวนี้เป็นเส้นสายที่เขาไปเข้าต่อจุดลำโพง อย่างงนะครับ เราจะสลับสายไฟนะครับเป็นไฟเลี้ยงมอสเฟต ครับตัวนี้ก็คือเราก็ได้บัตรจีติดกันแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็จะเอาไฟบวกเข้ามาเลี้ยงจุดนี้นะครับ ครับจุดนี้จะเป็นไฟบวกแทนนะครับ ตอนแรกก็คือจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราแปลงมอสเฟตนะครับ คือเอามอสเฟตตัวเกมาใส่นะครับ สลับขากันระหว่างสายขาลำโพงกับขาไฟนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ผมจะไม่อธิบายแบบ ให้สับสนนะครับ เราสลับไฟไปเลี้ยงระหว่างขา drain กับขาซอสนะครับ ขา drain ครับตัวนี้จะเป็นขาซอสนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็น J นะครับ ครับจากนั้นนะครับ ขานี้มันจะเป็นขาลำโพงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขามาร่วมกันกับขาตัวนี้เป็นซอสนะครับซอสกับซอสมารวมกันนะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือซอสกับซอสนี้มารวมกันนะครับ ตัวนี้คือซอสฝั่งทางนี้จะเป็นไฟบวกไฟเลี้ยงนะครับ ผมจะตัด แผงวงจรตัวนี้ออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกจากกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรคร่าวๆให้ดูนิดนึงนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ต้องไปดูท้ายคลิปนะครับ ถึงจะเข้าใจนะครับ ตัวนี้ตัดออกจากกันเลยนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ คือแผงวงจรมันจะวิ่งมาหากันกับตรงนี้นะครับ เป็นจุดเดียวกันนะครับ กับจุดนี้นะครับ มอสเฟตมันหาซื้อแล้วมันแพงมากเลย พอดีเรามีอุปกรณ์ที่บ้านมันหลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยววัดดูครับว่ามันถึงกันหรือเปล่า ย้ายจากไฟบวกมาต่อที่ ย้ายจากขา G ขา D นะครับ ก็คือขา drain นะครับ ย้ายมาที่ขาซอสนะครับ เราย้ายเส้นนี้มานะครับ กับจุดนี้เป็นจุดเดียวกันนะครับ ก็คือแผงวงจรทำงานร่วมกันนะครับเราก็ตัดให้มันออกจากกันซะตรงนี้นะครับ ต่อไปนี้เราจะต่อตัวนี้เป็นฝั่งทาง K นะครับคือ ฝั่งทาง K นะครับตัวนี้ K56 นะครับ ต่อสายจากจุดนี้แล้วก็โยงมาหาจุดนี้นะครับ อย่าลืมตัดตัวนี้ออกนะครับอย่าลืมตัดตัวนี้ออกให้ขาดเลยนะครับ ตัวนี้คือสายที่จะไปต่อเข้าลำโพงนะครับ แทนที่จะเป็นขา ซอสกับขาซอสชนกันก็ เราต้องมาต่อขาดีกับขาซอสรวมกันนะครับ ส่วนขาซอสอีกข้างหนึ่งนะครับคือข้าง J นะ คือข้างที่เป็นบวกนะครับ เราเอาขาซอสเลี้ยงนะครับเอาไฟบวกมาเลี้ยงขาซอสนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นไฟลบนะครับเป็นขาเดนนะครับเลี้ยงไฟลบนะครับแต่ฝั่งทางนี้ต้องเอาขาซอสเป็นไฟบวกนะครับ ไม่ใช่นะครับต่อจุดนี้นะครับนี่จุดนี้ นี่แหละครับ ตัวนี้เดนนะครับมาต่อเข้าซอสทางนี้ มันจะมีเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูนะครับเป็นคร่าวๆนะครับ ครับก็ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ คือย้ายมานะครับย้ายจากไฟ ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับผมก็พูด ผิดพูดถูกนะครับ นี่คือปกติแล้วคือดั้งเดิมก็คือขั้วบวก คือเข้าตรงนี้คือเข้าขาเดนของ มอสเฟตนะครับเข้าขาเดนของมอสเฟต ผมก็เลยย้ายสายบวกไฟเลี้ยงบวกครับมาที่ซอสนะครับ ก็คือมันเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับมอสเฟตชนิดเดียวกัน คือเราไม่มี K นะครับเราแปลงเอา K มาใส่อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับปกติแล้วมันก็วิ่งมาหาขานี้นะครับ นี่นะครับ มาหาขานี้นะครับแล้วเราก็ตัดจุดนี้ออกไปให้มันออกจากกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาลำโพงนะครับ ฝั่งทางนี้ต้องเป็นขาลำโพงนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ แล้วขากลางจะเป็นขาไฟบวกนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่เคยทำแล้วก็ ดูได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ช่างทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟบวกเลี้ยงแผงวงจรข้างในนะครับ นี่ลบนะครับขั้วลบ ไฟลบ แต่ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับปกติแล้วคือไฟบวกนะครับ เราก็ ไฟบวกตัวนี้เราก็ตัดออกย้ายมา
เป็นขาโค้ง
ที่ขาตัวถังมันนะครับก็คือขาซอสคือขา S นั่นแหละครับตัวนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้ก็โยงนะครับโยงจากขาเดน มาใส่ขาซอสฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งไฟลบนะครับ ไฟลบยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับยังใช้ขาเดนตัวเดิมนะครับที่รับไฟลบนะครับ จากขาบวกจุดนี้นะครับมาลงจุดตรงนี้นะครับเพราะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ คือมันมี R ตรงนี้นะครับที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวเอามาใส่ก่อน จุดนี้นะครับ จุดนี้เราถอดออกเลยนะครับ จุดนี้เราถอดออกเลยนะครับ ชนิด PNP นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อ
200ดินี่
R100 มันไม่มี R150 นะครับ มันไม่มี R100 โอห์มนะครับผมจะเอา R150 โอห์มมาใส่แทนเลยนะครับ ดูนะครับออกจากขา C ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไว้ก่อนขาเดียวนะครับขาแรกต่อไว้ก่อน ออกจากขา เดี๋ยวนะครับ ออกจากขา E นะครับ ขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เราตัดออกให้หมดนะครับเราตัดวงจรออกแล้วก็ ตัวนี้จะต่อจากขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับมาต่อที่ขั้วลำโพงนะครับ ก็คือ จุดนี้ เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวกันไหมเนี่ย ตัวเดียวกันเราก็มาเชื่อมลงนี้เลยนะครับ เชื่อมลงนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือจุดสายลำโพงนะครับ ต้องเขียนวงจรให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะสับสนเพราะว่าวงจรมัน ตัวนี้ก็คือเราตัดออกแล้วเราตัวนี้มาเข้าสายลำโพงนะครับ และตัวนี้นะครับ และฝั่งทางนี้ฝั่งที่เราดัดแปลงนะครับ ฝั่งที่เราดัดแปลงนะครับ จะมีขา E เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ขา E ก็คือขานี้นะครับตัวเดียวกันนะครับก็จุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ออกจาก E เหมือนกันเอา R10 โอห์มนะครับมาต่อนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ R 10 โอห์ม โอเคแล้วนะครับ เอา R 10 โอห์มก็มาต่อ ตรงนี้นะครับ ลงจุดเดียวกันนี้นะครับ ก็ลงตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงระหว่าง เฟสเบอร์เดียวนะครับ จุดนี้นะครับ จุด R ตรงนี้นะครับ จุด R เรายกขึ้นเลยแบบนี้นะครับ มันลงแบบนี้เลยนะครับ มันจะออกจากขา E ทั้งสองข้างของทรานซิสเตอร์สองตัวนี้นะครับ ออกจากขา E แล้วก็ มันจะมาชนกันอยู่ตรงนี้นะครับ คือ R นะครับ เราก็ยก R ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มาต่อเนี่ยนะครับ ตัวนี้ R 100ตัวนี้ฝั่งทางบวกนะครับตัวนี้ฝั่งทางลบนะครับ ตัวนี้ฝั่งทางลบ ฝั่งทางลบนะครับ ก็คือตัวนี้แล้วก็เอา R 150 โอห์มมาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งทางบวกออกจากขา E เหมือนกันนะครับ เอา R 10 โอห์มมาใส่นะครับ R 10 โอห์มนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมา ตัดไฟชุดนี้อีกนะครับ ก็คือไฟ มาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็คือไฟขา C นะครับ ขา C นะครับดูอยู่ตรงไหนนะครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อน เอาตัวนี้มาวัดดูก่อน ตัวนี้ผมเคยทำตั้งแต่สมัยผม เริ่มทำขยายใหม่ๆนะครับ วัดขา C ขา C วัดขา C ตัวกลาง วัดขา C ก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า อ๋อใช่ครับตัวนี้คือตำแหน่งขา C ครับเอาตัวนี้เอา R 150 โอห์มมาใส่นะครับ เอา R 150 โอห์มมาใส่นะครับ
มันจะข้างนี้
สลับกัน เอา R 150 โอห์มมาใส่ ครับเอา R 150 โอห์มมาใส่ก็คือตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวก มาเลี้ยงที่ขา C ของตัวนี้นะครับ ไฟบวกเลี้ยงที่ขา C นะครับ แต่ขา E มาชนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ขา E ตัวนี้จะเป็นขา เป็นไฟบวกนะครับ คือไฟบวกผมได้ย้ายมาที่ขาซอสตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ตัดออกไปนะครับ ชุดนี้ก็เป็นขั้วลำโพงนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ เข้าใจนะครับ และจุดนี้ ทีนี้จะเป็นจุด ขา รับสัญญาณนะครับ คือขา G นะครับ ชุดตะกอนนะครับเป็นขา E นะครับ ขา E คือจากนี้นะครับนี่นะครับดูนะครับ ขา E จะเป็นขาที่ไปเลี้ยงมอสเฟตนะครับชุดนี้นะครับ แต่ ขา E นี่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับมันจะมาทางนี้นะครับมาจุดนี้ผมจะตัดออกเลยนะครับคือตัดจุดนี้ออกนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ แปลงขยาย จาก K กับ J นะครับให้เป็นขยาย J อย่างเดียวนะครับใช้ J อย่างเดียว ตัดวงจรออกนะครับตัดออกจากขา E ตัวนี้นะครับเราไม่ได้ใช้แล้วขา E นะครับเดี๋ยววัดดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามัน หลุดออกจากกันหรือยัง ขาดไปแล้วนะครับไม่มีนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะต่อสายจุดนี้นะครับเข้ามา แทนนะครับ ตัวนี้จะเป็นขา C นะครับที่จะส่งสัญญาณเข้ามาขาตัวนี้นะครับจากขา C นะครับตอนแรกเป็นขา E นะครับ ตอนแรกคือขา E จะส่งสัญญาณเข้ามาขา G ตัวนี้ ผมจะตัดตัวนี้ออกแล้วก็จะเป็นขา C ส่งเข้ามาแทนนะครับ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ จำเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสัญญาณที่เขาไปเลี้ยงขา G ของมอสเฟตนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ลงขา C คือลงจุดนี้นะครับ ไม่ใช่ลงทางนี้นะครับให้ลงทางนี้นะครับ หรือเราจะต่อที่ขา C ตรงนี้ มันก็จุดเดียวกัน เนี่ย เอา หรือจะขูดเอาแล้วแต่สะดวก
เชื่อมตัวนี้ก็ได้
อันนี้เดียวกันนะครับเป็นขาเดียวกันนะครับที่เราขูด ให้เป็นขาส่งสัญญาณออกมานะครับ ถอด R ตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ใช้ R 10 โอห์มกับ R 150 โอห์มนะครับต่อแบบผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นที่จะไปหาสายลำโพงนะครับตัวนี้นะครับที่เราต่อลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูวงจรนะครับ ถึงจะเข้าใจนะครับ เราดูอย่างนี้เราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเสียงดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะดังหรือจะช็อตนะครับ
เดี๋ยวจะระเบิดใส่ตา
ปกติ R ตัวนี้ก็จะเป็น R 100 โอห์มนะครับ แต่ของผม100 โอห์มไม่มีนะครับ วันนี้นะครับ R ตัวนี้จะเป็น R 100 โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ และตัวนี้ก็ยังเป็น R 100 โอห์มเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เลยใส่150 โอห์มแทนนะครับ นี่กาวนะครับลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็คือ ผมตัดจากจุดนี้ออกนะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ มาจุดนี้มาที่นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ ลองเครื่องเลยนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องไร ครับสำหรับตัวนี้ผมก็ใส่ R ตัวนี้คืนไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ คือ R ตัวสีฟ้าๆนะครับ เป็น R ใบอัดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเปิด นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดแล้วเอาลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แปลงแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะดูให้ดูวงจรอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ใช้ไฟต่ำๆนะครับ มาขับอยู่นะครับ ไม่รู้ไฟกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับ วัดไฟดูก่อนนะครับ
20
ไฟ 20 โวลต์ เดี๋ยวเราจะเอาไฟจริงๆใส่เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นวงจรดัดแปลงนะครับ แปลงใช้เป็น J นะครับ J อย่างเดียวนะครับ ไม่มี K แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ก่อนเป็นลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นฝรั่งแล้ว ถ้าร้อนขึ้นเราก็จะไปอัดลงไปอีก มีดีเลย์ไหมเนี่ยครับ มีดีเลย์บอก อ๋อมีอ้าวเด้งเสียงดู นี่เด้ง
นี่แล้ว อันนั้นบ่แม่นน้องบ่ได้ต่อเลย
อ๋อบ่ได้ต่อบ่ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ คำคิงก่อนนะครับ ร้อนหรือเปล่า ก็เครื่องไม่ร้อนนะครับ เครื่องปกตินะครับ ก็คือ <coughs> ผมจะได้แปลงฝั่งทางบวกนะครับ ที่ใช้ไฟบวกเลี้ยงนะครับ ตรงนี้ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางลบไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คือปกติก็เป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งทางลบนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ นี่คือ MJE นะครับ ก็คือฝั่งทางไฟบวกนะครับ ก็คือเป็นทรานซิสเตอร์ NPN นะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติแล้ว ชุดนี้จะต่อตรงเข้าไปนะครับ ผมก็เลยถอดออกใช้ R 100 โอห์มนะครับ เข้ามาคอมไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไปป้อนขา C ของ MJE 340 นะครับ เป็นชุดนี้นะครับที่แปลงนะครับ ปกติแล้วชุดนี้นะครับคือขา E นะครับ จะต้องต่อไปที่ ขา G ตัวนี้นะครับ ขา E นะครับ คือเราได้เปลี่ยน MOSFET ครับเป็นประเภท PNP ชนิดเดียวกันนะครับ ก็เลยต้องสลับขานะครับ สลับขาตัวนี้นะครับ ปกติแล้วตัวนี้ต้องต่อมา นี่นะครับ เข้าขาสัญญาณของ MOSFET ครับขา G นะครับ ขานี้ก็เลยใช้ R 100 โอห์มมาต่อนะครับ ต่อก่อนจะถึงขา C ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วขา C ต้องต่อตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต่อขา C นะครับ ขา C ชุดนี้นะครับ มาเห็นไหมครับ มาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็ผ่าน R 100 470 โอห์มนะครับ มาเข้าขา G ของ MOSFET ตัวนี้นะครับ คือเรามาใช้ เราใช้ขานี้แทนขา E นะครับ ขา C ส่วนขา E นะครับ ที่ปกติเราต้องต่อขึ้น เราไม่ต้องต่อนะครับ แล้วก็ตัดออกจากชุดนี้เลยนะครับ ตัดออก แล้วเราก็มาต่อ R 10 โอห์มนะครับ เข้ามาที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดสายลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นจุดสายลำโพงก็คือ จุดที่ MOSFET 2ตัวนี้มารวมกันนะครับ ปกติจะเป็นขา S กับขา S นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ต้องเป็นขา D ขา D กับขา S นะครับ มาต่อเข้ากันนะครับ เพราะเป็นเฟสชนิดเดียวกันต้องไฟเลี้ยงคนละขานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงก็คือขา S ก็เป็นไฟเลี้ยงไฟบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นขา D นะครับ ฝั่งทางนี้เป็นขา D ไฟลบเข้ามาเลี้ยงนะครับ ก็คือแปลงก็มีแค่นี้นะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงแค่สายลำโพง ปกติแล้วตัวนี้จะเป็นสายลำโพงครับ แต่ทีนี้เราสลับสายให้ตัวนี้เป็นสายลำโพงแทนนะครับ เพราะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาไฟนะครับ ปกติที่เขาต่อไว้ก็คือขานี้นะครับ เป็นขาไฟนะครับ คือต่อลงมาจุดนี้นะครับ แต่เราก็ตัดออก แล้วเราก็เดินสายใหม่นะครับ ลงมาที่นี่คือเป็นจุดต่อลำโพงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดต่อลำโพงนะครับ นี่นะครับ ลงมานี่นะครับ อันเดียวกันนะครับ จุดนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูวงจรแล้วก็ตัดทำตามวงจรนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ ประเภท J อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางไฟลบนะครับฝั่งทางไฟลบเราไม่ต้องไปทำอะไรนะ เราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฝั่งทางไฟลบนะครับ เรามาแค่ ดัดแปลงวงจรฝั่งทางนี้ฝั่งเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เฉพาะดัดแปลงเฉพาะทางไฟบวกนะครับ ฝั่งไฟบวกแต่ก่อนมันเป็น 10 10N 20นะครับ พอดี 10N ไม่มีนะครับ ก็เลยแปลงเลยนะครับ มอสเฟตตัวนี้มันยังเหลืออยู่นะครับ ก็เลยต้องแปลงนะครับ ให้เป็นทรานซิสเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับ ให้เป็น PNP เหมือนกันนะครับ และขา B นะครับ ขา B ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า ก็ปล่อยไว้ปกติคือตามวงจรที่เขาทำไว้นะครับ อย่าไปตัดออกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้เขียนเพิ่มเติมคือปกติแล้วขา B ต้องมา เข้าขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้ตัวล่างนะครับนี่ครับชุดนี้ผมก็เลยไม่ได้เขียนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการแปลงมอสเฟตนะครับ ให้เป็นชนิดเดียวกันนะครับ คือเป็น J อย่างเดียวนะครับ ชุดนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ